อันนี้อันนี้เรียกเขาจระเข้นะครับพอดีไกด์ในในเส้นทางนี้บอกมาว่านี่เห็นไหมครับนี่คือลูกจระเข้นะเห็นผมเห็นถ่ายเห็นเนี่ยครับ เรียกได้เขาจระเข้ครับอยู่ในคลองเขาแดงเนี่ยครับ ผมก็แพนไปเรื่อยๆ อ่ะนะครับรูปนี้คือรูปรูปจระเข้ครับนี่เขาจระเข้ ชมวิวครับที่ผาผาจระเข้นะครับ โอเคครับอ่ะผมเอาเผื่อใครไม่เคยมาก็มานะครับ ครับชาวบ้านก็โอเคไกด์นำทางน่ารักดีครับเขาดูแลดีครับ ครับอ้าวไปต่อ ครับไปต่อเลยครับขอบคุณครับอ่ะ ครับ ครับผมว่าทิ้งภาพจระเข้ไว้ครับ ไปต่อแล้วครับ